ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่างคิดกันนะคะ พูดถึงเจ้าแมวหุ่นยนต์สีฟ้าตัวกลมที่มีกระเป๋าหน้าท้องไว้ใส่ของวิเศษทุกคนก็คงรู้จัก เพราะมันดังถึงขั้นที่มีเพลงไว้เล่นกับเพื่อนตอนเด็กๆเลย โดเรมอนมอนมอนโดเรมีมีมีชิซุกะกะกะใครชนะได้เป็นใจแอน ก็ไม่รู้ว่าเด็กๆทุกวันนี้เขายังเล่นกันอยู่หรือเปล่าอะนะ วันนี้ลูกเป็ดก็เลยจะมาเล่าตั้งแต่ต้นกำเนิดของโดเรมอนของวิเศษต่างๆไปจนถึงว่าโดเรมอนเนี่ยตอนจบเป็นยังไงบ้านโนบิตะอยู่ที่ไหนราคาเท่าไหร่กันเลยทีเดียว โอเค มาเริ่มต้นจากข้อมูลที่หลายๆคนก็คงรู้กันแล้วดีกว่า อย่างข้อมูลที่ว่าโดเรมอนเนี่ยถูกสร้างขึ้นจากอาจารย์ฟูจิโกะเอฟฟูจิโอะซึ่งนี่ไม่ใช่ชื่อจริงนะ แต่เป็นเพียงนามปากกาของท่านนักเขียนที่มีนามว่าฟูจิโมโตะฮิโรชิ ลูกเป็ดขอคารวะเลย คือก่อนจะมาเป็นฟูจิโกะเอฟฟูจิโอะเนี่ยก่อนหน้านี้เคยมีนามปากกาว่าฟูจิโกะฟูจิโอะที่ใช้สำหรับ2นักเขียน นั่นคืออาจารย์ฟูจิโมโตะฮิโรชิและอาจารย์อาบิโกะโมโตโอะโดยทั้งคู่เนี่ยเกิดที่จังหวัดโทมายะ แล้วก็ได้รู้จักกันเรียนห้องเดียวกันตั้งแต่ชั้นประถมที่โรงเรียนโจซุกะนั่นเอง และถ้าถามว่าโดเรมอนเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เหตุมันเกิดช่วงเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2512 ตอนที่2นักเขียนเนี่ยได้โฆษณาการ์ตูนเรื่องใหม่ไว้ในนิตยสารการ์ตูนต้อนรับปีใหม่ว่ามีตัวละครเอกที่ออกมาจากลิ้นชัก แต่ความจริงก็คือทั้งสองคนยังคิดเนื้อเรื่องรวมถึงหน้าตาของตัวการ์ตูนไม่ออกด้วยซ้ำ เรียกว่าไม่มีไอเดียอะไรเลยนอกเหนือจากที่มาจากลิ้นชักเลยต่างหาก แต่ทำไงได้ล่ะใกล้ถึงวันส่งต้นฉบับแล้วความโลภต้องเกิดแล้วนะจุดนี้ โชคดีที่หนึ่งในนักเขียนอย่างอาจารย์ฟูจิโมโตะฮิโรชิเนี่ยบังเอิญบังเอิญไปเห็นเจ้าแมวจรที่ชอบเข้ามาเล่นในบ้านของเขาอยู่ตลอดทำให้เขาเนี่ยมักจะจับเจ้าแมวตัวนี้มาหาหมัดให้เสมอ แต่นั่งคิดหัวแทบแตกจนถึงตีสี่เนี่ยก็ยังไม่มีไอเดียของการ์ตูนเรื่องใหม่เจ้าปัญหานี้เลย เขาก็เริ่มหัวร้อนให้ตัวเองแล้ว แล้วก็คิดว่าอยากให้โลกเนี้ยมี time machine จะได้ย้อนเวลาไปแก้ไขอดีตได้ แต่ด้วยความที่สมองทำงานหนักมานานนะก็เลยเผลอ shutdown หลับปุ๋ยไปเลย พอสะดุ้งตื่นเท่านั้นแหละอาการโลกของจริงเนี่ยเกิดขึ้นทันที เพราะเขาเนี่ยรีบวิ่งลงมาจากบันไดบ้านทำให้ไปสะดุดกับตุ๊กตาล้มลุกของลูกสาวที่ตกอยู่ตรงพื้น ทีนี้ล่ะ ปิ้งไอเดียบรรเจิดเลย หนุ่มนี่ก็เลยตัดสินใจเอาแมวจรมาผสมกับตุ๊กตาล้มลุก เลยกลายเป็นต้นกำเนิดของหุ่นยนต์แมวจากโลกอนาคตที่มาคอยช่วยเหลือเด็กชายซุ่มซ่ามและไม่ได้เรื่องนั่นเอง โดยเขาเนี่ยตั้งชื่อให้เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ว่าโดราเอมอน ซึ่งมาจากคำว่าโดราเนโกะที่แปลว่าแมวหลงทาง บวกกับเอมอนที่เป็นคำเรียกต่อท้ายชื่อเด็กผู้ชายในสมัยก่อนของญี่ปุ่นนั่นเอง ทีนี้มาพูดถึงเนื้อเรื่องกันดีกว่าว่าโดเรมอนเนี่ยมายังไงแล้วไปทำอีท่าไหนถึงมาอยู่ที่บ้านโนบิตะได้ล่ะ ซึ่งเจ้าแมวฟ้าโดราเอมอนเนี่ยถูกผลิตขึ้นมาในวันที่ 3 กันยายน คศ 2112 คือตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตัวสีฟ้านะ แต่ตัวสีเหลืองแถมมีหูด้วย แต่ระหว่างการผลิตก็ด้านเกิดข้อผิดพลาดทำให้เครื่องในตัวโดราเอมอนเนี่ยมีความองๆไม่ผ่าน QC เลยต้องเข้าไปเรียนที่โรงเรียนหุ่นยนต์ทำให้ได้เจอเพื่อนๆรวมถึงแฟนสาวอย่างโดราเมโกะด้วย แต่พอถึงงาน Roblox Audition ที่ไว้สำหรับแสดงความสามารถของหุ่นยนต์ที่อบรมแล้วเนี่ยโดราเอมอนก็ขึ้นแสดงและถามว่าทำได้ดีไหมเฮ้อ แต่โชคดีที่เจ้าหนูน้อยเซวาชิตอนเด็กเนี่ยเผลอไปกดปุ่มซื้อโดราเอมอน โดราเอมอนก็เลยได้ไปอยู่ที่บ้านของเซวาชินั่นเอง อันนี้คือเวอร์ชันการ์ตูนนะ แต่ถ้าพูดถึงเวอร์ชันต้นฉบับเนี่ยก็คือโดราเอมอนจะถูกเอาไปขายทอดตลาดเพราะเป็นสินค้าคุณภาพแย่ แต่พ่อกับแม่ของเซวาชิก็มาเจอเขาก็เลยไปซื้อโดราเอมอนมาไว้ที่บ้านนั่นเอง ทีนี้โดราเอมอนก็อยู่กับเซวาชิมาเรื่อยๆจนพอเซวาชิเข้ารุ่นราวคราวเดียวพอๆกับโนบิตะเนี่ยก็เกิดเรื่องขึ้น คือเซวาชิพยายามจะปั้นดินน้ำมันให้เหมือนกับโดราเอมอน แต่ปั้นเท่าไหร่หูก็ไม่เหมือนสักที ก็เลยบอกให้หุ่นยนต์หนูเนี่ยทำหูโดราเอมอนให้เหมือนกับในภาพหน่อย แต่ไม่รู้ว่าเซวาชิพูดไม่เคลียร์เองหรือไอ้หนูนี่มันเข้าใจผิดก็เลยไปกัดหูโดราเอมอนตัวจริงให้เหมือนกับดินน้ำมันที่เซวาชิปั้นแทน โดราเอมอนก็เลยหูแหว่งสองข้างจนซ่อมไม่ได้อีกต้องตัดทิ้ง ทีนี้ล่ะแฟนสาวอย่างโดราเมโกะก็มาเยี่ยมแล้วก็เห็นโดราเอมอนสภาพหัวโล้นก็หัวเราะบูลลี่ทันที ซึ่งอะไรจะน่าอายไปกว่าการที่โดนสาวหัวเราะเยาะจริงไหมโดราเอมอนก็เศร้าสะเทือนใจเสียหูไม่พอยังโดนสาวขำใส่อีก เลยจะดื่มยาเสริมกำลังใจ แต่อย่างที่เล่าไปเนี่ยว่าโดราเอมอนเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่ผ่าน QC ก็เลยหยิบผิดไปหยิบยาโศกเศร้ามาแทน เอาจริงแอบสงสัยนะว่าไอ้ยาเนี่ยมันมีไว้ทำไม ใครเขาอยู่ดีๆจะอยากเศร้ากันนะอะแต่ด้วยฤทธิ์ยาเนี่ยก็เลยร้องไห้ไปเต็มๆเลย3วัน3คืนจนสีเหลืองเนี่ยลอกกลายเป็นสีฟ้าแทน แต่เอาจริงๆเนี่ยที่เขาเปลี่ยนให้เป็นสีฟ้าก็มีเหตุผลอยู่นะ เพราะมันมาจากข้อจำกัดของเครื่องพิมพ์ในสมัยก่อนนั่นแหละ ที่หน้าปกการ์ตูนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสีเหลืองกับชื่อเรื่องสีแดง เขาก็เลยทำโดเรมอนให้เป็นสีฟ้าจะได้ตัดกับสีปก แก้ปัญหาโดเรมอนสีจมด้วยนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยค่อยผลิตโดราเอมี่มาเป็นน้องโดราเอมอนโดยใช้น้ำมันเครื่องกระป๋องเดียวกันแต่เป็นส่วนดี คือของโดราเอมอนเป็นส่วนเสียน่าสงสารสุด และด้วยความที่ก็เป็นแมวเสียหูไปอะเนาะก็เลยถามว่าทำไมครอบครัวเซวาชิไม่ซ่อมหูให้ แต่ด้วยความที่เซวาชิชีวิตบัดซบกว่าเนี่ยก็เลยตอบไปว่าบ้านเราเนี่ยยากจนมากเพราะโนบิตะบรรพบุรุษของเราเนี่ยไปก่อเรื่องสร้างหนี้สร้างสินสารพัดจนทุกวันเนี่ยยันรุ่นเหลนแล้วยังใช้หนี้ไม่หมดเลย คือตระกูลอื่นเนี่ยเขาจะรับมรดกกันใช่ไหมตระกูลโนบิเนี่ยรับเคราะห์ใช้หนี้แทนโนบิตะพอโดราเอมอนรู้งี้แล้วก็เลยย้อนเวลาไปหาโนบิตะจะได้แก้ไขอดีตช่วยให้ตระกูลโนบิไม่ยากจนขนาดนี้แล้วก็มีเงินซ่อมหูให้โดราเอมอนนั่นเองแต่ด้วยความที่ย้อนเวลามาเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับหนังมาเวลแหละเพราะการย้อนเวลาเนี่ยทำให้เกิดเส้นเวลาใหม่ที่โนบิตะได้แต่งงานกับชิซุกะแทนไจโกะแต่ในทางกลับกันก็เกิดเส้นเวลาที่ไม่มีเซวาชิเพราะโนบิตะไม่ได้แต่งงานกับไจโกะซึ่งพอไม่มีเซวาชิโดราเอมอนก็เป็นหุ่นยนต์ที่ไม่มีใครต้องการพอโดราเอมอนไม่มีใครต้องการก็ถูกทำลายโดราเอมี่ก็ไม่ได้เกิดเป็นไงล่ะจักรวาลโดราเอมอนอะแต่พอได้ใช้ชีวิตอยู่กับโนบิตะเนี่ยโดราเอมอนก็เลิกคิดเรื่องหูแล้วก็มาโฟกัสที่เป้าหมายที่จะทำให้โนบิตะโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีก็พอ และที่น่าตกใจเลยคือทุกคนรู้ไหมว่าโดเรมอนอะขับเคลื่อนด้วยพลังงานปฏิกรณ์ปรมาณูนี่มันหุ่นยนต์เลี้ยงเด็กแบบใด จากรูปเนี่ยส่วนประกอบต่างๆของโดราเอมอนเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่ากินอะไรก็เป็นพลังงานซึ่งโดราเอมอนก็ชอบกินโดรายากิที่สุดเพราะเป็นขนมที่แฟนสาวอย่างโดราเมโกะเคยให้เป็นของขวัญส่วนลักษณะของโดราเอมอนก็คือส่วนหัวเนี่ยจะแข็งราวกับหินจนสามารถเอาหัวโขกประตูให้พังได้มีการติดตั้งชิปคอมพิวเตอร์ที่ทำให้มีความรู้สึกนึกคิด โชคดีที่โดราเอมอนไม่ลุกขึ้นมายึดครองโลกแบบในหนังหลายๆเรื่องอะนะ สามารถฟังภาษาญี่ปุ่นได้แต่ถ้าภาษาอื่นเนี่ยต้องกินวุ้นแปลภาษา แต่ชิปตัวนี้ก็คงยังไม่แรงพอ เพราะโดราเอมอนไม่สามารถคำนวณเลขยากๆได้ ต้องใช้กระดาษจดไม่ก็เครื่องคิดเลข ตามีอินฟราเรดที่ทำให้มองเห็นในที่มืดได้ จมูกรับกลิ่นได้ไวกว่ามนุษย์ 20 เท่า แต่ตอนนี้เจ๊งก็เลยดมได้เท่ามนุษย์เท่านั้น หนวด 6 เส้นไว้สำหรับจับวัตถุระยะไกล รอซ่อมแซม มือไม่มีนิ้วแต่ดูดจับสิ่งของได้ กระพรวนที่ปลอกคอสามารถใช้เรียกแมวให้มาชุมนุมกันได้ แต่ตอนนี้ใช้งานไม่ได้ มีกระเป๋า4มิติที่หน้าท้องใส่ของได้ไม่จำกัด เท้าต้านแรงดึงดูดทำให้ลอยตัวอยู่เหนือพื้นโลก 3 มิลเลยไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้า สามารถเดินได้โดยไม่มีเสียง แต่เสียแล้ว ส่วนหางก็คือสวิตช์ปิดเปิด ร่างกายคือโลหะชนิดพิเศษทำให้ฝุ่นไม่เกาะทนทานสูงแม้อยู่ในอวกาศยันใต้ทะเลลึก แต่แพ้อากาศร้อนและหนาว ถ้าเจอเนี่ยจะทำให้เป็นหวัดได้ไปจนถึงไฟฟ้าช็อตได้เลย สรุปง่ายๆคือโดราเอมอนเป็นภูมิแพ้แหละ และถ้าทุกคนอยากเป็นเจ้าของโดราเอมอนก็สามารถจับจองกันได้ในราคา 200,000 เยนหรือประมาณ 50,000 บาทเพียงเท่านั้นเอง ถ้ามีจริงคือคุ้มนะ แถมมีของวิเศษอีกเป็นกองด้วย โดยเจ้าโดราเอมอนเนี่ยมีเลขประจำตัวของมันอยู่ นั่นก็คือ 3 9 และ 12 คือโดราเอมอนเนี่ยเกิดวันที่ 3 เดือน 9 ปี 2112 สูง 129.3 เซน หนัก 129.3 โล อันนี้โนบิตะต้องเป็นนักกล้ามแล้วนะ พอยกโดราเอมอนได้ด้วย กระโดดสูง 129.3 เซน กำลัง 129.3 แรงม้า รอบหัวรอบอกรอบเอว 129.3 เซน วิ่งปกติได้ 50 เมตรใน 15 วิ แต่ถ้าเจอหนูเนี่ยวิ่งได้ 129.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว มาพูดถึงของวิเศษของโดราเอมอนกันดีกว่า ถ้าเป็นพวก top ๆที่เห็นบ่อยๆเนี่ยก็คงจะเป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่ประตูไปไหนก็ได้แล้วก็ time machine ใช่ไหม อันนี้ขอพูดส่วนตัวเลย ตอนของวิเศษที่ลูกเป็ดกลัวมากที่สุดสมัยเด็กเลยเนี่ยก็คือเครื่องสร้างมนุษย์ที่พอสร้างเสร็จแล้วเด็กออกมากลายเป็นปีศาจอะคือลูกเป็ดกลัวจนไม่กล้าดูเลยอะต้องกดข้ามตลอด แล้วเพื่อนๆมีของวิเศษอะไรที่รู้สึกกลัวมากที่สุดก็มาแชร์กันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ คือของวิเศษส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้สร้างความเสียหายให้สังคมอะไรขนาดนั้นถูกไหม แต่ก็มีของวิเศษบางส่วนเหมือนกันที่ไม่เข้าใจว่าเขาจะสร้างมาทำไม เพราะมันมีอำนาจมากพอถึงขั้นที่เราแทบจะใช้ครองโลกกันได้เลยทีเดียว อย่างแรกเลยก็คือพาสปอร์ตซาตานที่ไม่ว่าเราจะไปทำให้ใครเจ็บแค้นเคืองโกรธขนาดไหนเนี่ยเพียงแค่โชว์พาสปอร์ตนี้ทุกคนบนโลกก็พร้อมให้อภัยคุณเสมอ ต่อมาเลยก็คือนาฬิกาหยุดเวลา เรียกว่าถ้าใช้ในทางที่ดีอย่างการฝึกซ้อมให้ตัวเองเก่งขึ้นเนี่ยก็ดีไป แต่ถ้าใช้ไปปล้นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถเป็นเศรษฐีหน้าใหม่กันได้สบายๆเลย อย่างที่3ก็สวิตช์เผด็จการที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยลบคนที่เกลียดขี้หน้าออกไปได้อย่างง่ายดายแม่อยากจะขอยืมมาลบใครหลายๆคนออกไปซะหน่อย ถัดมาก็คือ Time Machine เพราะเราสามารถย้อนเวลาไปเปลี่ยนได้ทุกอย่างเลยทีเดียว ถ้าลูกเป็ดมีนะรางวัลที่1ต้องเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว และอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือตู้โทรศัพท์สมมุติ อันนี้คงเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากได้กันอยู่แล้วแหละ ลูกเป็ดก็อยากจะสมมุติให้ตัวเองรวยที่สุดในโลกซะหน่อย โอเค พูดถึงโดเรมอนกันมาขนาดนี้แล้ว ด้วยความที่โดเรมอนเนี่ยก็อยู่บ้านเดียวกับโนบิตะเนาะ มีสิ่งหนึ่งที่ลูกเป็ดสงสัยเลยก็คือบ้านโนบิตะเนี่ยอยู่ที่ไหน แล้วบ้านโนบิตะเนี่ยถือว่าจนหรือว่ารวย ทำไมอยู่ๆมีหุ่นยนต์แมวฟ้าโผล่มาให้เลี้ยงเพิ่มอีกคนเนี่ยดันไม่ได้ดูมีปัญหากับรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นเลย จากที่ลูกเป็ดไปหาข้อมูลมาเนี่ย มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ปรากฏที่อยู่ของซึเนโอะว่าอยู่ที่เขตเนริมะแถวชานเมืองของโตเกียว เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านโนบิตะก็ต้องอยู่ละแวกเดียวกันแน่ๆ ซึ่งโซนเนี่ยก็มีที่มาที่ไปนะ เพราะถ้ามองจากมุมสูงเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงการขยายเมืองเพื่อกระจายความหนาแน่นของประชากรไปยังชานเมืองนั่นเอง ส่วนถ้าจะถามว่าบ้านของโนบิตะเนี่ยจัดว่ารวยหรือจน ตามข้อมูลที่หามาได้เนี่ยพ่อของโนบิตะมีตำแหน่งเป็นถึงหัวหน้าแผนกในวัยเพียง 36 ปีเท่านั้น แถมการศึกษาก็ไม่ได้ขี้หมูขี้หมานะ พอเรียนจบป.โทจากมหาวิทยาลัยโตได ซึ่งเป็นถึงมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของเอเชียเมื่อปี 2016 เลยทีเดียว อ้าว แล้วโนบิตะหัวขี้เลื่อยได้ใครมาล่ะทีนี้ และด้วยความที่บ้านของโนบิตะเนี่ยอยู่ที่เขตเนริมะซึ่งเป็นย่านของชนชั้นกลางค่อนไปทางบนของญี่ปุ่น ค่าเช่าเนี่ยเขาก็คาดกันว่าน่าจะตกอยู่ที่เดือนละ 200,000 เยน หรือตีเป็นเงินไทยก็เกือบๆ 50,000 บาทกันเลย เพราะฉะนั้นจากที่ดูหลายๆอย่างประกอบกัน เขาก็เลยคาดกันว่ารายได้ของพ่อโนบิตะเนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆปีละ 8 ล้านเยน เป็นเงินไทยก็เกือบๆ 2 ล้านบาทต่อปีกันเลยทีเดียว เพราะงั้นเนี่ยลูกเป็ดคิดว่าบ้านโนบิตะน่าจะจัดอยู่ในชนชั้นกลางค่อนไปทางบนๆเลยนั่นแหละ อะแล้วด้วยความที่โดเรมอนก็ฉายมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราแล้วอะเนาะและก็ยังฉายอยู่อย่างต่อเนื่องไม่จบไม่สิ้น หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วตอนจบที่แท้จริงของโดเรมอนเนี่ยมันเป็นยังไงกันล่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยคงเคยได้ยินทั้งเรื่องที่โดเรมอนเสียจนโนบิตะกลายเป็นคนสร้างโดเรมอนบ้าง โนบิตะป่วยเป็นโรคบ้างฝันไปเองบ้าง แต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าอ้างอิงจากหนังสือการ์ตูนโดราเอมอนเล่มที่ 6 ที่มีชื่อตอนว่าลาก่อนโดราเอมอนเนี่ยเนื้อเรื่องเลยก็คือโดราเอมอนจำเป็นต้องกลับโลกอนาคตด้วยความที่โนบิตะอยากให้โดราเอมอนกลับโลกอนาคตแบบหมดห่วงอะเนาะก็เลยไปต่อยกับไจแอนท์ซึ่งนี่ก็เหมือนจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่โนบิตะชนะได้แบบไม่ต้องพึ่งของวิเศษและนี่ก็เป็นคืนสุดท้ายที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันพอเช้ามาโดราเอมอนก็ไม่อยู่ในห้องแล้วและแน่นอนว่าไอ้หนังสือเล่มเนี่ยมันขายดีมากจนคนเรียกร้องให้ออกมาทำต่ออาจารย์ฟูจิโกะเอฟฟูจิโอะเนี่ยก็เลยออกมาเขียนต่อเล่มที่ 7 ที่มีชื่อตอนว่าน้ำยาโกหกเนื้อเรื่องเลยเนี่ยก็คือโนบิตะโดนไจแอนท์หลอกว่าโดราเอมอนน่ะกลับมาแล้วก็เลยรีบแคะกระปุกจะไปซื้อโดรายากิเตรียมไว้ให้แต่ดันไปได้ยินไจแอนท์คุยกับซูเนโอะว่าหลอกโนบิตะได้สำเร็จก็เสียใจฟูมฟายนึกถึงของวิเศษอย่างหนึ่งที่โดเรมอนทิ้งไว้ให้ก่อนไปนั่นคือน้ำยาโกหกนั่นเองก็เลยเอาไปแก้แค้นไจแอนท์กับซูเนโอะจนชนะนั่นแหละแต่พอกลับมาบ้านแม่ก็ถามว่าโดราเอมอนกลับมาหรือยังคงด้วยความโชคดีที่น้ำยายังไม่หมดฤทธิ์แล้วโนบิตะตอบกลับไปว่าจะกลับมาได้ไงจะไม่กลับมาแล้วนี่จะไม่เจอหน้ากันอีกแล้วแล้วก็รีบขึ้นห้องไปพอเปิดประตูเท่านั้นแหละจ๊ะเอ๋เจอกับโดเรมอนนั่งอยู่ในห้องทันทีหลังจากนั้นก็เลยมีตอนอีกมากมายต่อมาเรื่อยๆให้เราดูกันแบบไม่จบไม่สิ้นเนี่ยแหละ และด้วยความดังกระฉูดแบบฉุดไม่อยู่ของโดเรมอนนี้เองเนี่ยทำให้โดเรมอนได้กลายเป็นทูตอนิเมะคนแรกของญี่ปุ่นแถมมีพิพิธภัณฑ์ของตัวเองตั้งอยู่ที่เมืองคาวาซากิซึ่งเป็นเมืองที่อาจารย์ฟูจิโกะเอฟฟูจิโอะเนี่ยใช้เป็นสถานที่ทำงานนั่นเองภายในพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็จะถูกตกแต่งไปด้วยธีมโดราเอมอนพร้อมกับแสดงผลงานภาพวาดด้วยปากกาต่างๆของอาจารย์มีทั้งมุมถ่ายรูปโซนหนังสือโซนของเล่นแถมมีร้านอาหารที่ขายขนมตามธีมของวิเศษในโดราเอมอนอย่างคุริมันจูไม่จำกัดจำนวนที่ตอนแรกเนี่ยจะได้ขนมมา1ชิ้นแต่พอขอเพิ่มก็จะได้เป็น2ชิ้นเพิ่มอีกรอบก็จะได้4ชิ้น8ชิ้น16ชิ้นไปเรื่อยๆเป็นเท่าตัวนั่นเอง และนี่ก็เป็นเรื่องราวต้นกำเนิดของโดเรมอน รวมถึงข้อมูลต่างๆที่หลายคนอาจจะไม่รู้ หรือรู้อยู่แล้วว่า คือทุกคนคงเติบโตมาพร้อมกับโดราเอมอนนะเนาะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังคาใจลูกเป็ดเลยก็คือ เพื่อนๆคิดว่าโนบิตะหัวขี้เลื่อยจริง หรือเป็นความลำเอียงของอาจารย์มากกว่าที่ให้การบ้านโนบิตะที่เรียนแค่ป.4 เนี่ยอย่างกับจะให้เป็นอัจฉริยะ ตัดไปดูการบ้านของเด็กคิซึงิ คือถ้าจะให้การบ้านแบบเนี้ยต่อให้อายุเท่าไหร่เนี่ยลูกเป็ดก็ทำไม่ได้แล้วหนึ่ง โอเค ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้หน่อยนะคะ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลย วันนี้ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบาย